ฮัลโหลสวัสดีทุกคน มื้อนี้เนาะพิงกี้ก็ได้มาล้องชานแล้ว แล้วมื้อนี้พิงกี้ก็ มาฮอดแบบตอนตอนตอนแรกเนาะ เอาแรงหน่อยนึงเนาะทุกคน ตอนนี้พิงกี้ก็ เลยแบบ จะพาทุกคนไปเบิ่งนากัน เพราะว่า ตอนดำนาพิงกี้ก็บ่ได้มานาเลยเนาะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งทุ่งนากันว่าเป็นแนวใด อุ้ยเห็นว่าเจ้าตึกเบ็ดพร้อม ไปทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ้งทุ่งนาแล้วก็พาทุกคนเลาะเบิ้งแถวนาเนาะว่ามีหยังแน่ ในแบบช่วงนี้นะเขาเจ้าแบบดำนาแล้วแล้วหากันแล้วนี่แหละเนาะทุกคนแล้วบ่โดนนี้เอง แล้วก็จะไปถ่ายรูปอยู่ทุ่งนาเพราะเพราะว่าแบบตอนมาแบบแรกเห็นทุ่งนาแบบป๊าดเขียวขนาดเขียวแบบกระจีเลย เป็นตาแบบถ่ายรูปขนาด น่าจะถ่ายรูปออกมางามนะทุกคนแบบธรรมชาติสินะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ้งไปพร้อมๆกันเลยเนาะเดี๋ยวจะไปกับเด็กๆ ไปกับดาบี้ดาบี้หัวยุ่งแท้ <laughs> หัวยุ่งแท้
หัว
ไปเดี๋ยวเราจะไปกันเลยย่างไปนะทุกคน เร็วๆเด็กๆอุ้ยหาเก้าอู้มีว่างลำไยพร้อม
เอาไปกินไปสู
เอาใส่แขนหนูออก
อืม กูไปของของ
โอ้หนีเสย
ว้าวใหญ่มาก
ถ้าปกติเขาอยู่เวียงเขาจะไปลักของเขากิน
มันมันหวานจังเลยเลยเนาะ
อยู่บ้านเขานี่มีเนาะ แบบบ่ถ้าไปลักของใคร
เราไม่เอ่ยชื่อนะคะว่าใคร
มื้อนี้แบบแดดบ่ค่อยแห้งหลายทุกคน อยากให้แบบตะเวนกำลังจะตกดิน แต่ตอนนี้ยังอยู่เทิงสูงอยู่
พิงพิงเบิ้งกลางทางน้ำ
อู้มีน้ำพร้อมเบิ่ง
อุ้ยมีหอยน้ำ
ปาด เบิ่งน้ำ
โคตรงามเลย ตุ๊ป้าเจ้า
แบบฝนตกตลอดทุกมื้อแล้วหากาเช้าได้สองสามมื้อทุกคนบ่ตกเนาะ
ที่แม่กับ
ปกติมันจะตกทุกมื้อเลย จนน้ำแบบขึ้นหลายขนาดนี้ เบิ่ง นี่เขาจะมา ตึกเบ็ด ติบ่ <laughs> เบิ่งไหม เข้าใหญ่แล้วเนาะใหญ่สำนี่ล่ะใหญ่เพียงเพียงขาติบ่ น่าจะประมาณนั้น นี่เบิ่งบรรยากาศทุกคน บรรยากาศทุ่งนา ถ่ายแบบ อยู่ภูนี่เลยนี่ งาม ไผ่จิถ่ายแอปบ่ เดี๋ยวเอ้ยแต่งหน้าให้ <laughs>
ว้าว no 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 A B C D โอเคไป
โนโน โอ้ยเกือบจะจับเยี่ยมแต่งหน้าเลยนะ จับมาแต่งตัว
ตอนนี้ฉันมากับลูกสดๆ
แม่หรอ หอยไปกินเลย
แล้วเขาไปกินมากกันลำไย
มีหอยได้ไหมเท่ายังเก็บไปกินได้
พิงบ่มีหอยนะมีแต่
ตายตาย
ก็อยากจะซื้อมีแค่ก้อนนี้หอย
จ้าดาวันนี้แต่งตัวแบบแบบยังดีเลยจะมาถ่ายรูปลิ้น เบิ้งแม่ทุ่งนาแบบเขียวงามเพราะนานเลยทุกคน แล้วภูตัวนั้นน่ะ สูงที่สุดละ ที่แบบเราเคยเห็นมา
แล้วเขาบอกว่า
โคตรสูง
โอ้ยได้หลายเนาะสิท่าท่ายเด้อ
แทกกันว่าขาวบ่
เออเทคไม่สุดเทคไม่
เราก็ต้องถ่ายพร้อม
เทคไม่อีข่าวก็มันพอก
อีอันนี้แขนลอยด้วย
อีนี่มันพอกนะคะทุกคนมันพอกค่ะ
โอ้ยกูไม่ได้พอกเยอะดูสิ
มันพอก
มันเป็นอย่างนี้เลย
บ้าเอ้ย
นี่
ปัดปัดปัดออกสู
ที่จริงกูข่าวใกล้ๆมึงนะ
เออ
ปัดออกสู่จ้ะปัดออกปัดออกสู่
โอ้ยมันก็คือเก้าหั่นแหละ
กูคือคนตอแหล
โอ้ยไปล้างออกก็ได้
ล้อเล่นซื่อๆล้อเล่นล้อเล่น
มาถ่ายรูปไปเลย อุ้ยท่านก็งามอ่ะ
อื้ออื้ออื้อ
โอ้มือหนูคนละสี
ลอย ลอยลอยปล่อยให้ลอย ปล่อยละลอยลอยลอย
อีแมงวันเฮีย
เรือสักเลี้ยวลาก่อนนะ เลี้ยวลอย
พวกมึงเป็นเหี้ยอะไร
มา
ท้อมากเลย ทุกคนกดท่ายแล้วมันบ่ท่ายเมื่อกี้ มันยังบ่ใหญ่ปานใดได้มันลำไยนะ
ก็ล่าให้ทุกคนเดี๋ยวเขาจะไปเอากัน
เออ นี่มันยังบ่ค่อยใหญ่ปานใดนะ ยังมากซ้ำนี่ มากน้อยๆนึงบ่ใหญ่ซ้ำ แอนแอนเอามาให้เอื้อยละ เออเอาหมอน แอนไส้นี่คือเมสซี่แหละแอน
ไปเอา
แท้เลย เบซี่กาโบต
ไป
ไปไปเบิ่งหมูไปอยากเบิ่งหมู
บออะไรไง
มัน เอาลำไยก่อนเนาะทุกคน ฝนตกกันนี่เอาลำไย
อันนี้ก็คือลำไยสี่ขีดโลเล่อะไร
ไปเอามาลำไย ถ้าได้ฮูบแล้ว เดี๋ยวเอาลำไยก่อน
ใช้เวลาเป็นชั่วโมง
เบิ่งหมูก่อนหมูลูกรัก ลูก เป็นไงบ้าง
เย็ด
คิดถึงแม่ไหม คิดฮอดคิดฮอดมันวะ คิดฮอดหลายแม่
ผมไม่ชอบจริงๆเลยเป็นผู้หรอ
สิลองจับนะ อุ้ย มันให้จับอยู่แต่มันยานมันกัด
ไปวิ่ง อุ้ยคืออะไร
โอเคไปไปไป ฝนตกฝนตกเนาะ คิดว่าสิบ่ตกมื้อนี้ก็ฝนตกซ้ำ
ลำไย ไปเลยไหมตัวนี้
เห็นว่าแดดเบิดมือ
เงียไป
ซอกหาทางไปเอาบ่ได้นะ มันเข้าไปทางนั้นเลยแอน ได้อยู่บ่มีเลยเดี๋ยวเข้าไปรถโอ้โอ้โอ้ตายตายตาย
พอแล้วนะเว้ย
หมูนี่ก็อยากกินข้าว จะลองเอามาซีมเบิ้งสิมันได้อยู่ โอ้โอ้อยู่
มันคือยังน้อยอยู่เด้
โอ้ไก่มันยังน้อยอยู่
ตกน้ำเลยนี่วะ
ญี่ปุ่นมัน นั่นก็ว่าฮ่ามันใหญ่
อ๋อ
ซีมก่อนเนาะ ลองซีมเบิ้ง
ที่ไม่ได้ใส่อารมณ์ เปิดหนาเบิ่งก่อนอุ้ยแกะยากได้เนาะเปิดหนา หากับถึงค่ะ
เนื้อมีเนื้ออยู่บ่
นี่ นี่อุ้ยมันก็พอได้อยู่เด้อ อืมหนาเปิดหนา อืมขั้นหนาแห่ง
อืม อืม ก็ก็ก็ได้อยู่แต่มันจืดๆอยู่นะ
อืม
มันยังบ่ค่อยสุก แบบสุกแท้ๆหั้นนะสุกหน่อยนึง
อืมพี่ขอไปกินอย่าง
ถ้ามันย่างอีกหน่อยนึงนะแอนพอดีเลยแต่ว่าเฮาเมื่อก่อนนะเฮาบ่ได้กินซ้ำ
พี่ขอ
หึ
พี่ขอ
ไม่อย่างที่ขอ
พี่ขอนะไอ้น้องพี่ขอไปกินอยู่บ้าน
เสียไปหน่อยได้มันยังฟาดอยู่ สุกมันยังฟาดอยู่เลย เมื่อแล้วไป
รอพี่ก่อนนะไอ้
หมูบ่เศร้าอีก
พี่ไม่ยอม
เออเออเออ เบิ่ง มังลำไยบ้านเฮา
ปลูกเองกินเอง
แมนปลูกเองแบบมันมันน่าจะบ่ได้ปลูกอันนี้มันน่าจะออกเองแบบธรรมชาติเลยนะ แท้ใดส่วนหลายมันสิออกแบบ
เมล็ดมันกล้ามาจากคนกิน
ออกเองนะมันบ่ค่อยมีคนเจอได้ปลูกว้าย
เออเออเออ พอละหมดส้ม
ถ้าปลูกก็จะมีแบบปลูกอยู่แถวบ้านนะติดบ้านหลายกว่าอันนี้ปลูกอันนี้นะ
คันเฮาอัน
ขึ้นเอานี่นะ
แบบปลูกอากาศได้มีย้ายต้นไม้ได้ค่ะเอาอันส่วนมาย้ายปะ
อีว่าเอ้ยอย่าเบี้ยวกินอันนี้ก็มากพุก
ปลูก
โบ้ตอนอัน ปกติมันเป็นตะกินแล้วนี่ตอนดำนาเห็นเขาเจ้าแบบ พักแล้วก็เอาส้มมากินนะ คือมันบ่เป็นเว้ย ต้นนั้นเบิดแล้วเนาะ เออเอ็นท่าแด้ อู้ต้นนี้ยังมีอยู่เบิ่งแม่บักหลายๆต้นนี้ยังมีหลายหน่วยเนาะ แบบเป็นกินแล้วแหละ ตอนนี้กาฟ้าครึมๆเนาะทุกคนพายุกำลังมาแต่พูน โอ้ยไม่เท่าโซะอย่างน้อไม่เท่า อันนี้กะหนอง อุ้ยเป็ด กาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลอง เอิญเป็ดจังไดเกาะ กับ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 นั่นสิบ่ นุ้ยมันห้องกลับแน่ อ๋อมีหลายตัวเลยนี่อยืนนี่ก็มี มีหมานำ หมาลุง กิ๊ก โคตรดื้อเลย โคตรดื้อเลยจับดอก ตรงมานานเลย ดื้อ <laughs> พิงกี้มาคิดว่าเลี้ยงป่าเลยทุกคนอยู่หันแท้มันเลี้ยงเป็ด เป็ดน้อยไว้หนองเลย น้ำหนองขึ้นไล่หลายเลย ก็จะพอมีปลาอยู่ ฝนกาตกมาแล้วทุกคนนี่ก็ค่ำแล้วเนาะ ถ้าว่าไม่เท่าซอกปู
ยาวยาวจ้ะ
ไปซอกปูกันเด้อสนะ
เยอะ
นุ่งสุดแล้วนี่แหละ
น้อย โอ้ย ถ่ายเดี๋ยวอยู่นี่
<laughs> ปูวะ อยากเห็นปู
ปูมันเข้ามันมันออกมาลำห้องแล้วน่ะปู
โอ้
โอ้ย
เข้าน้ำฟัง อยู่ฟัง
มื้ออื่นเช้าเอากำมือ
อยู่หนองมีปูทุกคน แบบมันอยู่ตามแคมแล้วมัน คนไปใกล้แล้วมันก็สิเข้าหูมันอยู่ในหูเนาะ เอ็ดหูใช่เนาะ
ปู
ไม่เท่าได้อยู่ได้เห็นอยู่อันนั้นน่ะ
ปูตกปลา
ปูอันปูไม่เท่าเอาหนาอยู่คู่กับแม่นเอาอยู่นี่ว่ะบอกเห็นฮัน เออ บ่ได้ไปซอกอยู่นอกวะ อยู่นอกนอกหั่นน่ะบ่ได้ไปซอกวะ อ๋อบ่ได้ไป สลีไม่เท่าตอนนั้นปลูกทุกคน เบิดเลย มีคนมาลักเนาะ คนมาลักบ่ได้กินซ้ำมาเอาหลายเทื่อได้ ทุกคนก็จะจบไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะทุกคน
มังกรบ่
เพราะว่าเดี๋ยวจะไปเฮ็ดเวียกงานแด้เนาะ
จะบีแอดโดนๆขึ้นโดนๆได้มาท่านนู้
เพราะว่ามาแต่เวียงเพิ่น อืมแม่น <laughs> โดนมาเทื่อนึงโดนโดนมายามบ้านเทื่อนึงแล้วก็แบบเฮือนก็จะหกขนาดทุกคนแล้วก็ต้องได้เมียนเฮือนหลายหลายอย่างหลายแนวเนาะเดี๋ยวขอไปเมียนเฮือนก่อนเด้อทุกคน สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อทุกคนเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้ามื้ออื่นพิงกี้จะพาทุกคนไปซอกเฮ็ดตาบเนาะเพราะว่าเห็นเขาเจ้าเอาลงโซเชียลอหย่างนี้นะถ่ายลงแบบเอามาขายไปซอกมาขายซอกมากินแน่สินะ ก็เลยแบบแม่พิงกี้ว่าจะพาพิงกี้ไปซอกมื้ออื่นเนาะอยู่ข้างแบบเทิงภูพูนแบบเป็นป่านะ โอเคนะทุกคนถ้าใครอยากเห็นพิงกี้ซอกเฮ็ดตาบกาย ติดตามเบิ้งคลิปหน้าเด้อเดี๋ยวพิงกี้จะลงให้ทุกคนเบิ้งเด้อสำหรับคลิปวิดีโอนี้พิงกี้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าเด้อทุกคนบ๊ายบาย เสียงบ่มีเสียงแหบ <laughs> บาย